Can't get it over. I can't get you closer.
โอเคครับมาพบกับ Channel เล่นไปเรื่อยนะครับวันนี้ก็ น่าจะเป็นคลิป อี พี แรกนะครับซึ่ง ว่างๆนะครับอยากเล่น Skateboard ก็เลยแบบ ไปจัดมาละ นี่นี่ นั่นแหละก็ไปจัดมาหนึ่งเซตนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นวันนี้ก็เราก็มาดูก่อนดีกว่าว่า ไอ้ Skateboard นะครับหนึ่งชุดเนี่ย มันประกอบไปด้วยอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับที่เวลาเราประกอบแล้วมันจะสามารถ ทำให้เรานั้นเล่นได้นะครับก็ อย่างแรกเลยนี่ก็คืออันนี้ นะครับก็ ถ้าภาษาไทยก็เรียกว่า แผ่นสเก็ตนะครับ หรือภาษาอังกฤษก็เรียกว่า deck นะฮะตัวนี้ ซึ่งไอ้พวก แผ่นสเก็ตก็มี มากมายหลายยี่ห้อนะครับมันก็จะมี ทั้งแบรนด์ไทยแบรนด์ต่างประเทศแล้วส่วนขนาดของแผ่นสเก็ตนะครับก็มีให้เลือกอีกซึ่งขนาดอันนี้มันก็เรียกว่าไงการเลือกมันก็ แล้วแต่สรีระบุคคลนะครับก็อันนี้ที่ใช้ก็ เป็นขนาดแปดนิ้ว แปดจุดสองห้า นี่นี่ก็จะใหญ่นิดนึงนะครับ มา ดูอันที่สองกันอันนี้ก็ เป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า truck นะครับหรือว่าเราจะเรียกว่าไงภาษาไทยเราก็ แกนล้ออะเป็นที่ไว้ใส่ล้อนะครับเพื่อ ให้มันสามารถวิ่งได้นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นของต่างประเทศแล้วก็ มีให้เลือกนะครับหลายยี่ห้อ เหมือนกัน ส่วนขนาดมันก็มีบอกด้วยว่า ขนาดเท่าไหร่อย่างอันนี้ บาร์โค้ดอยู่นะครับมันก็จะมีบอกเนี่ยขนาด แปดจุดสองห้า ความสูงเป็นโลนะครับซึ่งการเลือกก็เหมือนกัน ขนาดตัวนี้มันต้องแมท กับตัว แผ่นสเก็ตของเรานะครับ มันก็เวลาซื้อก็ซื้อเป็นคู่นะอย่าไปซื้อเป็นข้าง นะซื้อเป็นข้างข้างเดียวก็ เดี๋ยวมันจะเจ็บเกินนะครับส่วนอันต่อไปก็คือล้อนะครับ นี่อันนี้หน้าตา ล้อนะครับอันนี้ก็จะเป็นล้ออันเก่าของผมนะฮะ ที่เอามาใช้นะครับส่วน ล้อก็เหมือนกันมีมากมายหลายขนาด นะครับมีตั้งแต่ห้าสิบมิลนะครับเนี่ยจางๆมาอันนี้ผมใช้เป็นห้าสิบสองมีตั้งแต่ ห้าสิบมิลถึง หกสิบ นะครับวัสดุก็เป็น ยูรีเทนมั้งแข็งๆนะฮะ ก็มีให้เลือกเหมือนกัน นะฮะแล้วก็มี นี่ที่ขาดไม่ได้ก็คือลูกปืนล้อ อยู่ข้างในอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดู นี่ นี่นี่นี่ นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับลูกปืนล้อ ซึ่งล้อหนึ่งก็จะใช้ประมาณ สองอันนะครับ หน้าตาประมาณนี้ก็ มันก็มีให้เลือกอีกนะครับว่า ความลื่น เราจะใช้แบบ ลื่นมากลื่นน้อยที่มันเขียนว่าแบบ เอ เบก เท่าไหร่นะ เอ เบก เจ็ด เอ เบก ห้า เอ เบก สาม อะไรพวกนี้มันก็มีบอกนะครับ เป็นความลื่น อ่า ส่วนอันสุดท้าย เอ้ยไม่สุดท้ายดิอันนี้ นะครับมันก็คือ ฮาร์ดแวร์หรือง่ายๆก็คือ น็อตนะครับน็อตที่เอาไว้ยึดเจ้าตัว truck กับเจ้าตัวแผ่นสเก็ต นะฮะให้สามารถ ติดกันนะครับก็จะใช้เจ้าตัวนี้ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ มันจะมีเรื่องของความยาวน็อตนะฮะก็จะมีสั้นกับยาวซึ่ง อันสั้นก็จะใช้สำหรับ ติดยึดปกตินะครับส่วนอันยาว มันจะใช้คู่กับอันที่เรียกว่า แผ่นรอง truck ก็คือเจ้าตัวนี้คือหรือ riser นะครับ มันจะเพิ่มความสูงมานะครับไม่ให้เวลานั้นเวลาเลี้ยวมันเกิดการ wheel base หรือล้อไปติดแผ่นนะ ใครที่จะใส่นี้ ก็ต้องซื้อน็อตยาวนะครับส่วนใครที่จะไม่ใส่ใช้น็อตสั้นได้ปกติแต่แนะนำ ซื้อยาวไปเลยเพราะว่าต่อให้เราใส่ไม่ใส่ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่มีผลอะไร โอเค อันนี้ นี่ น่าจะเป็น สิ่งที่ทำให้ แผ่นสเก็ตเราติดเท้าขึ้นมานั่นคือเจ้าตัวกระดาษทรายนะครับหรือภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่า grip tape นะฮะ เอาออกมาให้ดูเพราะอันนี้ ข้างในมันก็เนี่ยครับ มันเป็นแบบผิวมันคือกระดาษทรายเลยครับแต่ข้อแตกต่างของมันก็คือ เนี่ยด้านหลังมันจะเป็นเหมือนแบบ เรียกว่าไงอ่ะเหมือน สติ๊ก มันเหมือนสติ๊กเกอร์แล้วผิวหน้าเป็น ความหยาบเป็นเหมือนกระดาษทรายนะครับไม่ใช่เราไปซื้อกระดาษทรายก่อสร้างมา แผ่นละหลักสิบแล้วมาเอากาวแปะแผ่นสเก็ตนะครับพังนะครับ เล่นไม่ได้นะครับก็อันนี้มันจะถูกออกแบบมาให้สำหรับใช้ในการ เล่น Skateboard นะฮะ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ อี พี นี้ แนะนำแบบรวดเร็ว อุปกรณ์ทั้งหมดนะฮะในการประกอบสเก็ต อ่านี่ อ่ะ วางให้ดู นะครับ อ๋อมันก็จะมีอุปกรณ์เสริมอย่าง อันนี้ อ่านี่มันจะเป็นลูกยางนะครับ ซึ่งเจ้าตัวลูกยางอันเนี้ยมันไว้เปลี่ยนกา เนี่ยครับลูกยางขาวๆนะครับซึ่ง ที่มันมีขายแยกก็เพราะว่า ความแข็งอ่อนของลูกยางในการใช้ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะฮะใครอยากเล่น truck แข็งนะฮะก็หาซื้อแบบ hard นะครับใครอยากเล่น truck อ่อนก็ซื้อแบบ soft อะไรอย่างนี้มาเปลี่ยน กันนะฮะเพราะอย่างของเดิมที่โรงงาน ให้มาอันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าเป็น soft หรือ hard นะครับก็ตามนั้น นะฮะหมดแล้วสำหรับนี้ใน อี พี หน้า นะครับใน อี พี หน้าก็จะเป็นการประกอบของทุกอย่าง เข้าด้วยกันให้เป็น Skateboard หนึ่งอันที่สามารถเล่นได้นะครับเรามาดูกันว่าในการประกอบ Skateboard มี ขั้นตอน อะไรกันบ้างนะครับแล้วมันยากง่ายยังไงนะฮะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างก็ ติดตามกันใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ พอละ เจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ